คนเสื้อแดงหมดวาระหรือทักษิณหรือนายกอุ๊งอิ๊งหมดวาระการบริหารประเทศ เพราะอะไรรู้ไหม คนเสื้อแดงหรือฝ่ายกรุงธนเนี่ยบริหารประเทศเนี่ย เขาให้สิทธิ์คุณแค่นิดเดียวหมายถึงว่าเขาไม่ คือเรียกว่าทวงสิทธิ์ก็ให้นิดเดียวแต่ส่วนใหญ่คุณจะขึ้นไม่ได้นานไม่ครบวาระตามหลักประชาธิปไตยสี่ปีแต่ส่วนใหญ่เห็นไหม ทวีบุญเกียรตินั้นไม่ถึงสองเดือนก็ปฏิวัติตั้งแต่ทวีบุญ เป็นต้นมาพญามโนปกรณ์นิติธาดาอะไรต่างๆเหล่านี้ ขึ้นไม่นานนะครับส่วนใหญ่จะถูกปฏิวัติ แม้แต่เหตุการณ์ใกล้ๆเราที่ผ่านมาเห็นไหม สายเสื้อแดงที่เป็นลูกหลานเนี่ยอย่างเช่นพรรคก้าวไกลอนาคตใหม่เนี่ยมีคนเลือกตั้งใช้สิทธิ์มาเป็นท่วมท้นแต่ทำไม เข้าสภาไม่ได้เป็นนายกแค่นายกรถแห่ ธนาธรเป็นสสเข้าสภาไม่ได้ก็เพราะอย่างนี้ พิธาเป็นนายกแค่นายกรถแห่ นี่คือหมวดของกลุ่มเสื้อแดง คือเราต่อสู้ หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสามก็คือหนึ่งอ่าหนึ่งก็คนเสื้อเหลืองหนึ่งคนเสื้อเหลืองสองก็คือบุพภาเจ็ดแผ่นดินสามก็คืออ่าพระธรรมยุทธ์เนี่ย สี่ก็คือแบบเนี้ยมาในสาย โลกวิญญาณต่างๆเขาไม่เอาคนเสื้อแดง วันนี้คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่า คุณยิ่งเดินต่อไปต่อไปปัญหามันยิ่งทวีคูณ เห็นไหม วันนี้ผมว่า อุ๊งอิ๊งเนี่ยทำหน้าที่เด็กกตัญญูจบแล้วครับถ้าคุณเลยวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมไปเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนแบบ ไม่ใช่กตัญญูและเป็นคนอกตัญญูต่อแผ่นดินเขาจะตั้งข้อหาคุณหนึ่ง กบฏสองก็คือขายชาติสามแยกแผ่นดินสี่ก็คือ ฉ้อโกงห้าก็คือมหนึ่งหนึ่งสอง นี่คุณจะต้องโดนข้อหาเหมือนพ่อคุณแหละ วันนี้ถึงเวลาแล้วให้คุณเลือกจะเลือกแบบไหนหนึ่งลาออกสองยุบสภา จะต่อดีไม่ดีแต่เดี๋ยวจะพูดตอนต่อไป นี่คือหมดวาระสวัสดีครับ